ตำรวจเร่งเก็บหลักฐานหาสาเหตุไฟไหม้รถยนต์ของกลางนะคะที่ด่านศุลกากรแม่สอดค่ะให้น้ำหนักไปที่ไฟป่านะคะซึ่งก็เกิดใกล้เคียงกันกับจุดเกิดเหตุแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีคำถามเข้ามาเยอะค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่ายังไม่ตัดเรื่องไหนทิ้งทั้งนั้นค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้คุณผู้ชมคะก็ยังไม่สามารถระบุพิกัดต้นเพลิงได้และจำนวนรถเนี่ยนะคะที่ถูกเพลิงไหม้เสียหายเนี่ยรู้แต่ว่า200กว่าคันนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เป๊ะๆ
ค่ะ
100% นะคุณผู้ชมนะแต่ก็ยืนยันออกมาค่ะว่าไม่มีรถหรูมีแต่รถญี่ปุ่นมือสองสภาพเก่าเท่านั้นค่ะทีนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะคะ
ถอยถอยเลยถอยเลยระเบิด ระเบิดระเบิด ระเบิดแล้ว มันยังไม่ได้ตัดไฟอ่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้รถยนต์ของกลางทางคดีของศุลกากรแม่สอดนะคะรถเนี่ยจอดอยู่ที่ลานจอดของกลางรอประมูลค่ะใกล้ๆกับด่านพรมแดนถาวรแม่สอดแห่งที่2ที่จังหวัดตากนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาคุณผู้ชมเห็นภาพไหมคะว่าไฟมันโหมไหม้อย่างแรงอย่างหนักนะคะแล้วหลังจากนั้นมันก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะระยะแน่นอนว่าคนในละแวกนั้นนี่คือตกใจกันมากคุณผู้ชมคะทั้งคนไทยทั้งคนเมียนมาเลยนะคะเพราะว่ามันอยู่ติดกับแนวชายแดนด้วยนะคะกว่าที่ไฟจะดับเนี่ยรถก็ถูกเผาเหลือแต่ซากเรียกว่าเป็นร้อยๆคันค่ะคุณผู้ชม เมื่อบ่ายที่ผ่านมานะคะตำรวจพิสูจน์หลักฐานภูธรจังหวัดตากก็เอาอุปกรณ์พิเศษเนี่ยเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุซึ่งก็เป็นสถานที่เก็บรถมือสองของกลางที่ด่านศุลกากรแม่สอดตรวจยึดเอาไว้เจ้าหน้าที่เนี่ยเก็บหลักฐานไปทีละโซนทีละคันนะคะดูอย่างสภาพเนี่ยไม่ง่ายนะคุณผู้ชมนะ
อืม ค่ะ
เพราะรถเนี่ยมันถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคันอย่างที่เห็นในภาพนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การจะไปตรวจสอบหมายเลขที่พ่นลำดับตัวเลขเอาไว้หน้ากระจกแต่ละคันได้เนี่ยมันทำไม่ได้แล้วคุณผู้ชมมันต้องใช้วิธีการตรวจหมายเลขคัดซีรถทีละคันแทนค่ะแล้วก็เอาไปตรวจสอบยืนยันกับเลขบัญชีของศุลกากรแม่สอดที่ตรวจยึดเอาไว้วันนี้เนี่ยมันก็เลยช้าหน่อยค่ะตรวจไปได้ไม่กี่คันแล้วก็คงต้องใช้เวลาหลายวันในการเก็บหลักฐานด้วยเพราะว่ารถที่จะต้องพิสูจน์เยอะมากค่ะ ตำรวจสภ.แม่สอดเนี่ยทำหนังสือด่วนที่สุดนะคะถึงศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 6 พิษณุโลกประสานขอกำลังทีมตำรวจพิสูจน์หลักฐานทีมใหญ่จากพิษณุโลกเนี่ยให้เข้ามาช่วยก็คาดว่าน่าจะมาถึงในวันถึง2วันนี้ค่ะรวมทั้งยังประสานเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรแม่สอดนำแผนผังการจัดเก็บรถเนี่ยนะคะมาเปรียบเทียบเพื่อช่วยให้การทำงานสะดวกขึ้นส่วนรถยนต์ของกลางที่จอดอยู่นะคะมีทั้งหมด 820 คันค่ะเป็นรถญี่ปุ่นก็มีทั้งรถเล็กไปจนถึงรถบรรทุก ซึ่งก็ยังไม่สามารถบอกจำนวนได้นะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยกี่คันกันแน่ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ต่ำกว่า150แน่ๆล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่เกิน200คันเพราะฉะนั้นตัวเลขมันอาจจะบวกลบอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ ทีนี้ทางตำรวจค่ะซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภาค 6เนี่ยนะคะท่านก็รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากท่านบอกนะคะว่าประชุมร่วมกับทางทีมสืบสวนสอบสวนสภ.แม่สอดแล้วนะคะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยมันมีไฟไหม้ป่า ใกล้ๆกับจุดเก็บรถยนต์ค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่สามารถบอกได้นะคะว่าเพลิงไหม้รถครั้งนี้เนี่ยมันมาจากสะเก็ดไฟไหม้ป่าที่มันลอยมาตกใส่รถในลานจอดรถจริงหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยมันต้องเร่งหาจุดต้นเพลิงก่อนว่าเกิดจากตรงไหนกันแน่เพื่อพิสูจน์ว่าสาเหตุเพลิงไหม้เกิดจากอะไร ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะไม่ว่าจะเป็นจากไฟป่าเพราะว่ามันมีไฟป่าที่อยู่ใกล้ๆกับที่เกิดเหตุนะคุณผู้ชมนะและเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีลมกระโชกแรงทำให้สะเก็ดไฟเนี่ยมันลอยมาตกได้หรือสาเหตุอื่นก็ยังไม่รู้ไม่ได้ปิดทางทุกทางนะคะแต่ยืนยันว่าไม่มีรถหรูค่ะทั้งหมดเป็นรถมือสองที่ขายไปไม่หมดจอดทิ้งมา 8-9 ปีแล้วแล้วสภาพค่อนข้างเก่าจอดเอาไว้แออัดไม่ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยเบื้องต้นตอนนี้นะคะก็ได้กันพื้นที่เกิดเหตุเอาไว้ไม่ให้ใครเข้าแล้วเดี๋ยวจะเรียกรปภเนี่ยมาสอบปากคำเพราะว่าขณะเกิดเหตุไม่มีใครเห็นเหตุการณ์และไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ รถเหล่านี้ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นของผู้ประกอบการรถหลายรายเลยนะคะที่เตรียมส่งออกจำหน่ายไปนอกประเทศแต่มันก็เกิดปัญหาไม่สามารถส่งออกได้ทันตามเวลาที่กฎหมายกำหนดค่ะก็เลยต้องถูกอายัดแล้วก็จอดนานเอาไว้กว่า7ปีแล้วก็อยู่ระหว่างการเปิดประมูลแต่ว่าตอนนี้เนี่ย มันไม่มีใครมาประมูลค่ะเพราะว่าอย่างที่เห็นนะคุณผู้ชมว่าสภาพมันเก่ามากนะคะขณะที่ทางโฆษกกรมศุลกากรคุณพันทองลอยกุลนันท์บอกว่าตอนนี้ทางอธิบดีกรมศุลกากรอยู่ระหว่างการรอผลการตรวจสอบของตำรวจอยู่นะคะก็ยอมรับว่าเป็นเหตุการณ์ใหญ่ค่ะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยตกใจอยู่เหมือนกันเพราะของกลางเนี่ยมีมาก ถึง200คันคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่ารถเก่าใช้งานไม่ได้ก็จริงนะคะแต่ว่าก็ต้องหาสาเหตุแหละว่าตกลงแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่ก็ย้ำกันอีกครั้งนะคะที่มีข่าวลอยออกมาว่าเอ้ยมันมีรถหรูราคาแพงอยู่ด้วยเนี่ยไม่จริงนะคะไม่จริงนะคะมีแต่รถมือสองแล้วก็สภาพเก่าทั้งนั้นเลยนะคะ
อืม ค่ะ ซึ่งถ้ามีรถหรูน่าเสียดายนะคะ